ร้อนฉ่ากันทั้งประเทศครับ เมื่อกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกำลังเปิดระดมความคิดเห็นของประชาชนเรียกง่ายๆรับฟังความคิดเห็นประชาพิจารณ์เกี่ยวกับการดึงเอาที่ ซึ่งเป็นที่ป่าสงวนในเขต อุทยานทับลานครับออกมาร่วม สองแสน กว่าไร่ให้สปก.มาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นและคนที่ถือครองสิทธิ์ทำกินครับ
นี่ตอนนี้ต้องบอกว่า
นี่
Save ทับลานเนี่ย
โอ้โห
ติดแฮชแท็กเทรนด์อันดับหนึ่งนะ
โอ้ตั้งรับกันแบบ ระเบิดระเบ้อข่าวจริงข่าวลวงข่าวลับ fake news ข่าวโจมตีออกมาเป็นระนาวเลย
ปนกันมั่วนะ คือคือมีทั้งแบบส่วนที่ไม่พอใจรัฐบาลก็บวกกันไปเยอะนะทั้งทั้งที่เรื่องนี้มันเริ่มสารตั้งต้นเนี่ยมันนานมากแต่เหตุผลนะปลายทางวันนี้มาจากมติครม.เมื่อปีที่แล้ว
อืม นานมาก อืม ครับ
สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่า
นี่แผนที่ตรงนี้ทับลานนี่
คือ
พื้นที่สำรวจ
เอางี้นะอุทยานแห่งชาติทับลานหลายคนอาจจะไม่รู้ก่อกำเนิดในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ใช่
เป็นพื้นที่ทั้งหมดในพื้นที่ เสริงสางวังน้ำเขียวสระแก้วทลาดยาวไปนั้น
สองสามอำเภอ
อ่าสองสามอำเภอและเป็นพื้นที่ที่มีประชาชนอยู่อาศัยในเขตที่ประกาศเป็นแนวอุทยานน่ะเอาเฉพาะหมู่บ้านนะถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยไปต่อสู้เหมือนกันนะพี่วี ร่วมเก้าสิบหมู่บ้านอ่ะเอางี้แล้วกัน
นี่นี่ดู
นี่ดูพื้นที่
ดูมุมสูง เออ
ทับลานเนี่ยทำไมทับลานเขามีป่าลานกว้างใหญ่อยู่นั้นน่ะเป็นลานกว้างนั่นน่ะ
ลานใหญ่ไง อ่ะมาพี่โอมาดูตรงนี้กันนะ มันจะมีเรื่องของปีสองสี่
อืม
ปีสี่สาม สาม สี่สามอะไรแล้วแต่เนี่ย
ครับ
แต่เรานับจากนี้แล้วกันนะจากสิบสี่มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกมติครม.เห็นชอบดำเนินการปรับปรุงแนวเขตที่ดินของรัฐ
อ่า อ่า
นี่ไงนะ
มันปรับปรุงตรงไหนเพื่อปลดล็อกที่ที่เป็นป่าเสื่อมโทรมและคนบุกรุกอยู่ร่วม สองแสนหกหมื่น กว่าไร่จัดรูปที่ดินแนวเขตใหม่
ถูกต้อง
และหลังจากนั้นก็มีการประชุมคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติเพื่อกำหนดแนวเขตของอุทยานแห่งชาติทับลานครับ
นี่ไง
นี่ตั้งแต่มกราคมพ
ยี่สิบแปูดถึง
ดง่ายมีมติมาตั้งแต่ปีก่อนนู้น
ปีที่แล้วครับ
รัฐบาลที่แล้วรัฐบาลนี้มาดำเนินการ สานต่อจากแนวนโยบายครับ
ครับ
และวันที่ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นมา จนถึงโน่นแหละครับ สิบสอง กรกฎาคม
อีกอีกไม่กี่วันแล้วเนี่ย
เปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทั้งชาวบ้านในพื้นที่ เอ็น
อ่า
จี โอ ประชาชนทั่วไป และคนไทยทั่วประเทศว่าจะจัดรูปอย่างเงี้ยจะเอาไหม
แล้วก็เขาบอกตอนนี้ที่ฟังความเห็นส่วนใหญ่แหละคนแถวนั้นเห็นด้วยแต่คนที่ไม่เห็นด้วยส่วนใหญ่คนข้างนอก
อ่า อ่า
สิบสอง กรกฎาคมปิดรับฟังความคิดเห็นส่งเรื่องให้คณะกรรมการอุทยานแห่งชาติพิจารณา
อืม
นี่น่าสนใจนะ
ครับ
พอรับความคิดเห็นแล้วไม่ใช่ว่าฟังความคิดเห็นแล้วสรุปนะไม่ใช่ฮะ
อืมอืม
สำรวจความคิดเห็นเสร็จแล้วก็คณะกรรมการอุทยานแห่งชาติพิจารณาอันนี้รัฐมนตรีเป็นประธานป่ะ
ใช่
อ่าใช่ไหม
คณะกรรมการอุทยานแห่งชาติรัฐมนตรีก็เป็นประธาน
ใช่เสร็จแล้วก็ได้ข้อสรุป
นะ
ยังไงเนี่ยเสนอครม.อีกครั้งนะ
พูดง่ายๆพี่วีกำลังอธิบายว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงมือ
เออ
กรมอุทยานยังไม่ถึงมือคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติยังไม่ถึงมือสปก.
เออ
แต่อยู่ในขั้นตอนรับฟังความคิดเห็นครับ
หัวใจของปัญหา
นี่
อยู่ที่ภาพนี้แหละครับหัวใจปัญหาอยู่ที่ภาพนี้เป็นภาพของสองเส้นที่ทับกัน
นี่ ครับ เออ
มีเส้นเขตแนวสองแนวที่ของปีสองสี่กับปีสี่สาม
ครับ อืม
ปีสองสี่และปีสามโดยเส้นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ขีดเลยสีแดงพี่โอสีแดงสีแดง
อืม นี่สีแดงนี่สองสี่สีแดงเห็นไหม
ขีดไปขีดไป นะขีดไปขีดไปขีดไป
เลาะไปเงี้ยเข้ามาเงี้ยโอเคไล่ไปอ้าวคราวนี้นี่คือพื้นที่ปี
สอง
สองสี่
ซึ่งนะปีสองสี่ทับที่ดินทำกินของชาวบ้าน
นี่ไงเพราะมันทับอยู่เนี่ยอ่าเห็นไหมล่ะ
ในปีสี่สามใช่ไหม อ่า
มันทับซ้อนกันอยู่เพราะฉะนั้นเขาจะจัดแนวเขต
เพราะที่ทับซ้อนนั้นจะจัดสรรยังไงจำนวนกี่ไร่นะทั้งหมดสองแสน
สองแสนหกหมื่นไร่ครับโอ้โหเยอะทีเดียวพี่วี
เนี่ย สองแสนหกหมื่นห้าพันกว่าไร่นี่
อ่า
ในจำนวนนี้สองแสนสองหมื่นไร่เนี่ยไม่มีสภาพป่าหลงเหลือตอนนั้นที่เข้าครม.แบบนี้
อืม ครับ
มีแต่บ้านไร่สวนวัดที่ทำมาหน่วยงานของรัฐเนี่ย
อ่า
นี่
จึงมีการประกาศระดมความคิดเห็นจากประชาชน
มีอำเภออะไรบ้างนะเสริงสางปักธงชัยวังน้ำเขียว
เนี่ย เขตเสริงสาง ปักธงชัยคอนบุรี
อำเภอนาดี นะ
นะครับวังน้ำเขียวนาดีนะครับอืม
คือ คือเส้นอุทยานนี่คือเส้นนี้ไงแต่ตอนนี้ชาวบ้านไปทับตรงนี้หมดแล้วไง
อ่า ใช่
ที่ที่เส้นเส้นน้ำเงินน่ะ
มันพูดไว้ง่ายๆชาวบ้านบางกลุ่ม อยู่มาก่อนที่จะประกาศเขตอุทยาน
ครับ
บางกลุ่มได้รับการจัดสรร ให้เข้าไปครอบครองพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมนั้น หลังจากเกิดแนวทางการพัฒนาชาติไทยกันขึ้นมา
มาดูตรงนี้อย่างพี่โอพูดมาดูนี้จะรู้เลยว่าใน
เออ
สองแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบหก ไร่เนี่ย
อืม
มีเกี่ยวข้องใครบ้าง
อ่า
อันเดิมเลยนะข้อหนึ่งเลยอยู่เดิมอยู่ก่อนปีสองสี่
ผมเคยไปผมเคยไปตั้งแคมป์ที่ทับลานครับ
บุกรุกป่ะคุณ
เขาบอกว่าเขา เจอเขาคุณคุณป้าเนี่ยเขาทำอาหารให้กินเขาอยู่มาตั้งเขาเกิดปีศูนย์สามครับ
นี่อยู่เดิมดั้งเดิมนะ
เออ
อยู่เดิมหมายถึงว่าไม่ได้ว่าถูกต้องตามกฎหมายนะคืออยู่เดิมมีทั้งแบบมีเอกสารกับ
อ่า
บุกรุกเขาเรียกว่าอยู่เดิม
ก็ พ่อแม่ก็ให้ส่งมอบให้ต่อ
โอ้คืออยู่เดิมอะอยู่เดิมแล้วกันอันที่สองเนี่ยจัดสรรให้กลุ่มพัฒนาชาติไทยคือตอนนั้น
อ่า เออ
ห้า ห้าหมื่นแปดพันไร่ก็คือกลุ่มพัฒนาชาติไทยคืออะไรต้องย้อนไปคือคำสั่งหกสิบหกทับสองสามคืออะไรพี่โอ
คือการดึงคนที่มีความคิดต่างทางการเมืองตอนนั้นก็คือคอมมิวนิสต์แหละมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
นี่ คอมเมนต์นี้นั่นแหละ ครับ
และจัดสรรที่ดินให้ทำกินครับแบ่งประโยชน์กันเลย
ปีสองสามได้ไง ตีเส้นปีอะไรเมื่อกี้สองสี่ไหม
สองสี่
ปีสองสามตอนคือตอนนั้นเขาให้สัญชาติบ้างให้ที่ดินก็สิบห้าไร่ต่อคนมั้งก็รวมแล้วเนี่ยที่ให้ตอนนั้นคือห้าหมื่นห้าพันแปดหมื่นไร่
ใช่ ใช่ ห้าห้าหมื่นแปดพันไร่
อ่าห้าหมื่นแปดพันไร่อันที่สอง
อ่า
ลุกพื้นที่ฮะ
โอ้
ลุกพื้นที่แต่ อันที่สามลุกพื้นที่แต่ผิดน้อยมีนะลุกพื้นที่ผิดผิดน้อยนะ
อ่า ใช่
อีกกลุ่มหนึ่งลุกพื้นที่ผิดมากและนายทุนเข้าไปยึด
นี่
เพราะโครงสร้าง สองแสนหกหมื่น ไร่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสามสี่กลุ่มใหญ่เนี่ย
มันทับซ้อนกัน เอาเฉพาะสองกลุ่มนะอยู่เดิมกับจัดสรรให้กลุ่มพัฒนาชาติไทยเนี่ย
เออไอเนี้ยควรไปดูนะพี่โอนะ
อยู่ได้
ครับ
ต่อมาไอ้ลุกพื้นที่ผิดน้อยเนี่ยพี่วีสองกลุ่มนี้แตกลูกแตกหลานก็ลุกที่
ปัญหาตอนนี้คือว่าอยู่เดิมกับไอ้ไอ้ห้าหมื่นห้าหมื่นแปดเนี่ย
เออ
ผ่านไม่รู้กี่มือคือขายทอดตลาดไปมือห้าหมื่น
ใช่ ใช่
ตรงนั้นปัญหามันสิว่าตอนนี้เรื่องคดีเนี่ยทั้งกลุ่มที่ผิดน้อยและผิดมากเนี่ยก็บอกมีห้าร้อยห้าสิบสองคดีคิดเป็นไร่เนี่ยประมาณเป็นหมื่นไร่นะ
อืม นี่ตอนนี้นะพื้นที่อุทยานทับลานเอาลำพังที่ถูกฟ้องคดีไว้ก่อนหน้านี้นะ <laughs> ร่วมสี่ร้อยกว่าคดีพี่วี
ก็เนี่ยมีทั้งหมดห้า ห้าร้อยห้าสิบสองคดี
เอาเฉพาะนายทุนนะที่จ้างคนนะไปลุกที่แล้วมาอยู่ในมือของตัวเองเนี่ยทั้งหมดสี่สิบรายรายใหญ่เป็นพันพันไร่นะ
อ๋อนายทุนนะ บางรายนะจริงรู้ชื่อแล้วล่ะศาลสั่งแล้วว่าให้เป็นของรัฐให้กลับคืนมานะ
อ่า <laughs> อ่า
ถึงตอนนี้ยังเข้าไปจัดการไม่ได้เลย
ยังเข้าไปจัดการไม่ได้อ่ะมาดูพื้นที่ สองแสนหกหมื่น ไร่ที่ทับลานอยู่ในไหนบ้างชาวบ้านบอกว่าอยู่ที่เดิม
ครับ อืม
อยู่ดั้งเดิมในพื้นที่เขตแนวของสปก
เมื่อกี้ฮะที่ดั้งเดิมฮะ
หกหมื่นไร่
ใช่
กลุ่มที่รัฐจัดสรรให้กลุ่มราษฎรผู้ยากไร้
เออ
หกหมื่นไร่
อืม
กลุ่มชาวบ้านบุกเบิกที่หลัง
ที่บุกเบิก นะ
กลุ่มนายทุนเท่าไหร่พี่วี
กลุ่มนายทุนกลุ่มชาวบ้านบุกเบิกที่หลังบุกรุกกันแล้วแต่ก็หนึ่งแสนห้าหมื่นไร่นี่
เห็นไหมล่ะกลุ่มไหนมากกว่ากัน
นี่ไง
กลุ่มที่สามภายหลังครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้มันมีสองอย่างคือแนวคิดในการจัดสรรเส้นแบ่งมันทับซ้อนกันและต้องแบ่งให้กับประชาชนจริงๆอ่ะ
อืม
ควรดำเนินการแต่มันเท่าไหร่ล่ะ
เออ
มันไม่ใช่ สองแสนหกหมื่น ไร่แน่นอนมันเท่าไหร่ตรงนี้มากกว่าที่คณะกรรมการอุทยานแห่งชาติที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรเป็นประธานเนี่ยมันต้องจัดสรรเพราะชาวบ้านที่ต้องการที่ดินทำกินจริงๆต้องอยู่จริงนะ
ใช่ อืม ใช่
เขาได้สิทธิ์อ่ะควรเท่าไหร่แต่สิ่งที่คนห่วงตรงนี้คือ สองแสนหกหมื่น ไร่เนี่ยจะยกให้สปกบริหารเหรอไอเนี้ยฮะที่เป็นปัญหา
โอ้อันนี้แหละที่เป็นปมใหญ่
ที่เป็นปัญหาตรงนี้
ชี้แจงดีๆอธิบายให้ประชาชนเข้าใจดีๆ พลาดพลั้งไปนะที่ดินทับลานนะทับรัฐบาลเลยนะพี่วี
ทับรัฐบาลวันนี้
เพราะถ้าเอาที่เสื่อมโทรมไปมอบให้สปก
ครับ
สปกคือเอกสารสิทธิ์ที่เปลี่ยนมือได้ไหม
เปลี่ยนมือได้
เอาละสิยุ่งละทีเนี้ย
เออเริ่มแล้วนะ
เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นจัดการดีๆรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบอกว่ายังไม่ถึงมือสปกนะยังไม่ถึงมือนะ
อยากอยากให้ฟังที่ท้ายหน่อยรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรไม่ค่อยพูดนะแต่ถึงเรื่องนี้ต้องออกมาชี้แจงครับ
เออ
เมื่อทำเสร็จก็จะ อ๋อเรื่องทับลานใช่ไหม ขณะนี้ก็เขากำลังทำประชาพิจารณ์อยู่เมื่อทำเสร็จก็จะเสนอกรมอุทยานนะแล้วก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันในส่วนของชาวบ้านเนี่ยก็ประมาณสักห้าหมื่นไร่หรืออะไรเนี่ยผมผมจำตัวเลขแน่ชัดไม่ได้เนี่ยในส่วนนี้ก็ก็จะดูแลชาวบ้านเป็นหลัก สองจุดหก แสนล้านนี่มันทับลานทั้งหมดไม่เห็นด้วยเราก็รับฟังรับฟังมาก่อนไงแล้วพิจารณาที่หลัง
นี่ไงพูดเยอะเป็น
อืม พูดเยอะนี่นี่นี่อธิบายความแล้วนะ
เรื่องนี้ต้องอธิบายเลยนะ
เออ
และนายกก็ถูกถามด้วยนายกบอกตอนนี้อยู่กระบวนการขั้นตอนอย่างที่รัฐมนตรีทรัพยากรพูดนะเพราะฉะนั้นอย่างพี่โอพูดนะครับทับอุทยานแห่งชาติทับลานถ้าจัดการหรือว่าสื่อสารไม่ถูกต้องเนี่ยอาจจะทับรัฐบาลได้นะครับเนชั่นอินไซต์นะฮะ
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ